โดยธนาฟ้าประธานพรและดีเจพอลฟ้าประธานเงิน เรายกกองบันเทิงมาที่บ้านคาเมเลียน วันนี้เรามาทำบุญนะครับมาทำบุญมาเรียกว่าทำกิจกรรมการกุศล เพื่อสานเจตนารมณ์ของดีเจวาวาวันนี้มีศิลปินเยอะมากนะครับ นักร้องนักแสดงและก็กลุ่มศิลปิน แฟนคลับแฟนรายการเยอะมากๆ วันนี้เรามาร่วมนะครับสานต่อเจตนารมณ์ของดีเจวาวานะครับ วันนี้เราได้เจอศิลปินท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเป็นศิลปิน ฝั่งเพื่อนบ้านเรามาจากสปปลาวนะครับ แล้วเขาพูดไทยชัดเจนมากนะครับ แล้วมีพี่คนหนึ่งที่เขาดูแล พี่คนหนึ่งนะเอาไว้ว่าเนี่ยจะทำบทเพลงให้แล้วก็ตอนนี้มีซิงเกิลแล้วก็ยอดวิวเพลงของพี่เขาเนี่ย หลายหลายหมื่นวิวเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ นักร้องเพื่อนบ้านของเราก็คือสปปลาวแต่ก่อนอื่นเราไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งนะครับ พี่วีเจน้ำทิพย์พรนิยมสวัสดีครับพี่น้ำทิพย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับแนะนำตัว
น้ำทิพย์พรนิยมนะคะเป็นทั้งดีเจนักจัดรายการนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นทางด้านเพื่อนกับดีเจวาวากับบาบาร่าด้วย วันนี้ก็ได้มาร่วมงานสานต่อนะคะ ที่บอกว่าจะมาทำบุญ เลี้ยงทางด้านเด็ก กำพร้านั่นเองเนาะหรือผู้ด้อยโอกาสค่ะ วันนี้เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในวันนี้นะคะ
วันนี้พาพี่ ชายสุดหล่อนะครับ
ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านเราจากสปปลาวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่คนนั้นชื่ออะไรเอ่ย
คุณบุญทวีศรีคำม่วนนะคะ
เห็นบอกว่าพูดไทยชัดเจนมากนะครับ
ค่ะ
แล้วร้องเพลงเพราะด้วยนะครับ
ใช่
เพลงของพี่ บุญทวีมีเพลงอะไรบ้างครับ
อ๋อมีเพลงล่าสุดเพิ่งออกมาหมาดๆนะคะ แบบสดๆร้อนๆก็คือบุญทวีบอลแฟน
บุญทวีบนวอนแฟน
ค่ะแต่งโดยทางด้านอาจารย์ทองดำกองดวงดี
นะครับ แต่งโดย โอ้
ที่แต่งให้กับสปปลาวโด่งดัง แล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ลาวนะคะ
ครับ
ก็คือ เจ้าของผลงานเพลงกฐินลืมถิ่นแล้วก็อีกหลายๆผลงานเพลง
เพลงล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้
บุญทวีบอลแฟนนะคะ
บุญทวีวอนแฟนตอนนี้ยอดวิวเยอะไหมตอนนี้
ค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆใช่ไหมครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่บุญทวีพี่สวัสดีพี่บุญทวีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สบายดี
สบายดีถ้าพี่บอกว่าสบายดีใช่ไหมครับแต่เราบอกว่าสวัสดีครับโดยมีคนหลายคนอยากรู้ว่าโดยแปลว่าอะไร
สบายดี เลย
ครับค่ะ
ครับ
โอ้อยากจะบอกแฟนรายการนะครับว่าคำว่าโดยมีคนสอบถามมาทางหน้าไมค์วิทยุบอกว่าโดยอ่ะหมายความว่าอะไรวันนี้ก็ได้รับ เจ้าของภาษาเลยโดยแปลว่าครับค่ะ
แมน
แมนอีหลีประมาณนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักกับพี่บุญทวีกันนะครับ
ครับผมกำลังบุญทวีศรีขมวลมาจากสปปลาวตอนนี้อยู่ทีมงานลูกทุ่งซองฟังส่งเจ้าโดยทีมงานหัวหน้าดีเจน้ำทิพย์นะครับเนาะ มาครั้งแรกไปมามาเป็นรปภครับรปภเลยร้องเพลงไปเรื่อยๆได้ยินเสียง พี่ผู้ใหญ่ก็เลยพาไป test เสียง
สรุปมีแมวมอง
แมน
แมวที่ไหน
แมวที่กรุงเทพนะครับ
อยู่กรุงเทพอ๋อมีแมวมองด้วยฮะ
ครับผม ก็เลยจ้างแมนผมพาไป test เสียงศึกษาสกรก็เลยผ่าน
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยไปประกวดร้องเพลงตามเวทีต่างๆครับผมไปเจอ
โอ้
ดีเจน้ำทิพย์เขาเป็นดีเจเป็นอาจารย์นักตัดสิน
อ๋อไปเจอกันที่ไหน
ที่
ที่บิ๊กซี
ไม่ใช่
ที่ประกวดร้องเพลงที่ห้าง
อ๋อ ที่หนึ่งแล้วกันนะครับ
ตั้ง หัวเสง
ตั้งหัวเสงเอา
อ๋อ วันนั้นพี่น้ำทิพย์เป็นกรรมการตัดสินร้องเพลง
ตั้งหัวเสง ครับผม
ใช่
แล้วพี่
วันนั้นเป็นวันที่พ่อหลวงรอเก้าเสีย
โอ
ค่ะ
ก็เลยร้องเพลง้ทำดีเพื่อพ่อ
5-6 ปีแล้วสิ
แม่นครับก็เลยมีผลงานเพลงทำดีเพื่อพ่อครับผมก็เลย
เดี๋ยวนะทำดีเพื่อพ่อคือเป็นผลงานของพี่
ใช่
อาจารย์ใช่ครับผมมาร้องเพลงประกวด
อ่ะ ขอสักท่อนหนึ่งจะได้ฟังเพลงประทับใจทำดีเพื่อพ่อ
ทำดีเพื่อพ่อเถิดหนอชาวไทย จะอยู่ที่ไหน ก็ทำได้ทุกแห่งหน ขอบคุณครับ
โอ้ขอเสียงปรบมือนี่คือบทเพลงเพื่อพ่อ
เอา เพลงล่าสุดไหม
ทำดี เพื่อพ่อเพราะว่าเจอดีเจน้ำทิพย์เพื่อนเป็นอาจารย์นักตัดสิน
โอ้
ก็เลยทำผลงานเพลงให้อาจารย์ชายเสรภูมิอาจารย์
เข้ารอบเลยใช่ไหมได้ยินครั้งแรก
ครับผมได้ถ้วยวันนั้น
เข้ารอบเลย เอาล่ะได้ถ้วยด้วยโอ้ยเยี่ยมจริงเอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงซิงเกิลใหม่ของพี่บุญทวีกันครับชื่อเพลงอะไรนะ
ครับ บุญทวีวอนแฟนครับผม
ขอฟังจักหน่อยแด
ลูกจากนา มาใกล้บ้าน มาเข้าสู่นอวงการ จึงลาบ้าน นอลา ทิน ละใจทวิน มาหับใส่โอ้ ยอยู่ไทยพี่ แม่นละต่างแดนนอแฟนนอ โอ้ย นี่นอ กันนะบุญทวีสีขมวล มาคำควรเสียงลำเสียงเพลงพวกแฟนๆถือเป็นกันเองพวกแฟนๆถือเป็นกันเองจงมาฟังเพลงเพื่อเป็นแห่งใจ ขอบคุณหลายคร้
เย โอั้ยคุณผู้ชมนี่ถ้าไม่บอกว่าพี่บุญทวีเป็นชาวสปป.ลาวพูดไทยชัดเจนร้องเพลงก็ชัดเจนและนี่คือศิลปินตัวจริงเลยใช่ไหมครับนะครับตอนนี้มีเริ่มมีงานแสดงเยอะไหมครับพี่บุญทิพย์
บ ครับผมแมนครับ มีครับผม
ก็มีค่ะ
โอ
มีเรื่อยๆก็
้ มีเรื่อยๆ
มีไปถึงปีหน้าวันที่ 24ปีหน้าอยู่วัดหนองปลือจังหวัดสระแก้วนะคะ
โอ้จังหวัดสระแก้วนะฮะ
ไปคู่กันกับทางด้านซูเปอร์สตาร์สปป.ลาวอาจารย์ทองจำทองม้วนแต่วันนี้บุญทวีได้มาคน
อีกท่านหนึ่งโอ้
มากับน้อง
เดียว มากับน้องสาว
มากับน้องสาว
ค่ะแล้วก็บุญทวีแต่งเพลงให้ด้วย
กำลังอยู่ในความดูแลของพี่น้ำทิพย์ด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
ท่านใหม่หัวโชคด้วยเนาะ
โอ้แล้วครับเป็นใครเอ่ยขอเสียงหน่อยขอเสียงสาวคนนั้นหน่อยแล้วม
ท่านใหม่ ค่ะเชิญ
ขวัญตา
า
น้องขวัญตา
บ้านนา
ขอเชิญหน่อยค่ะขอเชิญหน่อยค่ะขอเชิญหน่อยค่ะค่ะ
สบายดีเจ้า
สวัสดีค่ะสบายดีค่ะนะครับรายงานตัวก่อนครับ
สบายดี ชื่อขวัญตาบ้านนาเจ้า มาจากสปปลาวแขวงสะหวันนะเขต
อุ้ยได้ยิน
สปปลาวเจ้า
ครับผมคนสปปลาวโดยเฉพาะสวรรณเขตหรือปางหลวงพระบางเขาบอกน่ารักหล่อเอ้ยนี่ก็เป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับเอาล่ะพี่บุญทวีแต่งเพลงให้ด้วยใช่ไหมครับ
โดยผลงานเพลงล่าสุด
เพลงอะไรครับ
เย็บ
ยิบผ้าคอยอาย
เย็บผ้าคอยอ้ายอ่ะใครอยากฟังเสียงโชว์หน่อยครับ
ยิบผ้าคอยตาลอยทาง แนมเบิ่งแต่หนทางมาเหินห่างแต่นอกเอินแต่นอกเอิน ละอายได้ยินบ่เอ้ยน้องเอินไปลง เอินสาวบ้านใด ละสัญญาใจไว้กับน้องโอ้ยกับน้อง ยามเมื่อกินดอง สิหอมแก้มสิหอมแก้ม ละได้แต่แนมอ้อยเบิ่งอาย ไม่เคียง คู่ อยู่ ความหอมโอ้ยแน่นอน คนคอย
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับนี่คือเย็บผ้า
คอยอาย
คอยอ้ายหรือเป็นภาษาของ
เย็บผ้าคอย อ้าย
ถ้าภาษาไทย
ก็มันเป็นภาษาอีสาน
เย็บผ้าคอยอ้าย
อ๋อก็
เย็บผ้ารอยพี่รอพี่เขามา
โอ้
ถ้าเป็นภาษา
แสดงว่าพี่ไปทำงานไกลก็เลยไปเย็บผ้ารอพี่แล้วตกลงเจอไหมฮะในเพลง
ยังไม่เจอ
ก็ยังไม่เจอ
โอ้ยังไม่เจอ
ครับผมก็ ชักชวนก็คือดีเจน้ำทิพย์แล้วก็ท่านให้ม่สุภโชคครับผม
โอ ครับผม
ดูแลทีมงานลูกทุ่งสองของผม
ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดีเจน้ำทิพย์ด้วยที่ดูแลทั้งพี่บุญทวีแล้วก็ดูแลทั้ง
ขวัญตาบ้านนา
ขวัญตาบ้านนานะครับขอฝากบทเพลงไว้ได้เลยครับ
ค่ะขอฝากผลงานเพลง ใหม่ล่าสุดซิงเกิลใหม่ใหม่ล่าสุดหยิบผ้าคอยอายเด้อเจ้าเด้อ
ครับพิมพ์เข้าไปที่ YouTube หรือช่องเพจ
แม่ ขวัญตา
ชื่อว่า
ขวัญตาชาแนล
ขวัญตาชาแนลหรือขวัญตาบ้านนาก็ได้นะครับก็จะเจอบทเพลงเพลงนี้เลยแล้วก็กิจกรรมต่างๆของคุณขวัญตาด้วยนะครับแล้วพี่บุญทวีฝากผลงานเพลงได้เลยครับ
ครับผมฝากผลงานเพลงนะครับผมทำดีเพื่อพ่อภาษาไทยนะครับเนาะเพลงไทยและเพลงลาวสลับเปลี่ยนกัน
ครับ
แล้วก็จากบ้านนามาสร้างฝันหลายผลงานเพลงนะครับผมแล้วก็คุณทวีวันแฟนสาวแหล่บ้านนาเมืองแต่งเองร้องเองนะครับผมแล้วก็ขอบคุณไปทางท่านดีเจธนาดีเจ
โอ้ ครับ ดีเจพอดีเจพอด้วย
บาบาร่าคุณเจพอด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ขึ้นมหาชนนิวส์ด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณไปทางขึ้นมหาชนนิวด้วยนะครับผม
ขึ้นมหาชนนิวส์นะครับนะครับ
ขอบคุณหัวหน้าดีเจน้ำทิพย์ด้วยนะครับ
ครับโอเคขอพี่ดีเจน้ำทิพย์นิดหนึ่งครับฝากนิดหนึ่ง
ค่ะก็ขอฝากศิลปินนะคะ ฝั่งสปปลาวแล้วก็ฝั่งไทยเพราะน้ำทิพย์ดูแลอยู่นะคะก็ติดต่องานการแสดงเข้ามาได้กับทีมงานลูกทุ่งสองฝั่งโขงนะคะทั้งไทยและก็สปปลาวนะคะหลักๆก็คือสองคนนี้นะคะก็มีบุญทวีศรีคำม่วนแล้วก็ขวัญตาบ้านนาแล้วก็อาจารย์ทองดำกองเรือมีซูเปอร์สตาร์สปปลาวก็ฝาก
ดูแล
ทีมงานอยู่ที่มีนบุรีนะคะที่
อันนี้เบอร์สำหรับติดต่องานใช่ไหมครับขออีกครั้งหนึ่ง
0610179995ค่ะ ค่ะ 0610179995 ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
ดีเจน้ำทิพย์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ดีเจน้ำทิพย์พรนิยมขอขอบคุณน้อง
ค่ะ
ขวัญตาบ้านนา
ขวัญตาบ้านนาขอบคุณพี่บุญทวี
บุญทวีศรีคำมวลครับ
ครับผมและนี่คือคลื่นมหาชนนิวนะครับวันนี้เราทั้ง3ทั้ง4คนขอลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ธนานะคะ
เดี๋ยวตัดต่อแล้วเดี๋ยวเราจะ
ส่ง
ส่งให้
ค่ะมีอะไรก็ติดต่อได้นะคะ
ส่งไม่เป็นไรครับ
ได้ครับได้ครับ
มีอะไรให้หนูรับใช้ก็บอก
โอ้ยยินดีครับยินดี
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบโอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น น่ารักตลอดน่ารักตลอดนะครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณครับ